ไปกันที่จังหวัดลำปางครับที่จังหวัดลำปางนะครับได้ประชุมติดตามงานป้องกันช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งปี 2564 ครับซึ่งจังหวัดลำปางได้มีการเตรียมพร้อมมาตรการรับมือทั้งระยะเร่งด่วนและในระยะยาวครับ คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดลำปางโดยนายจำลักษ์กันเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บ้านท่าแหนพัฒนาอำเภอแม่ทะร่วมประชุมกับหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานตามมาตรการต่างๆในการช่วยเหลือบรรเทาปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งทั้งระยะเร่งด่วนในเชิงยับยั้งป้องกันและติดตามผลความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการระยะยาวเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตขาดแคลนน้ำในเขตท้องที่ให้เกิดความยั่งยืน
ทางนี้จากการติดตามเกี่ยวกับสภาพปัญหาภัยแล้งในเขตท้องที่ตำบลแม่ทะนะคะพบว่าในปีที่ผ่านมาตำบลแม่ทะมีราษฎรกว่า 1,500 ครัวเรือนขาดแคลนน้ำใช้ทั้งเพื่อการอุปโภคบริโภครวมถึงเพื่อทำการเกษตรโดยทางชุมชนมีความต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยจัดหาแหล่งน้ำสำหรับไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งโดยมีแนวคิดในการที่จะผันน้ำจากอ่างกักเก็บน้ำที่อยู่ใกล้กับเขตพื้นที่มาใช้รวมไปถึงการจัดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ร่วมกับการจัดหาพื้นที่สำหรับทำแก้มลิงเพื่อชะลอแล้วก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ ตลอดจนมีความต้องการอยากให้มีการจัดทำระบบส่งน้ำเข้าไปยังพื้นที่ทำการเกษตรด้วยค่ะ